เมื่อกี้ได้แล้วเกือบจะล้มอ่ะได้แล้ว มันจะล้ม
ไปตัด ไปตัด ไปเตย ไปเตยเขินเลย
ไปต่อ มีคนไข่อยู่ยังว่ามือเนี่ยยังว่า
ยันไปเลยค่ะ
อ๋อ
โยกกับรถมันเลย
อะไรนะ
เ
อะไร
อันนี้หอม ใช่ที่กินเมื่อเช้า
อ๋อใบมันกลิ่นเหมือนมะกอกอ่ะ
ใส่เสียไป ไม่ได้ ต้องมากินให้นานกว่านี้หน่อยวันจะกลับมารับพอดี
น้ำสะอาดมากเลย
มัน20 โลเป๊ะๆเลยอาจารย์แล้วมันจะเป็นโค้ง
ต้นจันผาใช้เป็นยา
จันผา
จันแดงจันเทศ
จันแดง
อะไร
ใช่ใช่
เป็นสีแดงนะ
อันนี้เขาเรียกอะไร
ไม่อาจารย์
หอมด้วย
<coughs> แล้วก็จันผา
นี่มันมะกรูด
แต่จันแดงอ่ะจริงๆจันแดงมันไม่ใช่ใช้ต้นนี้
อ๋อ อาจารย์เนี่ยไอ
จริงมันต้องหลายปีมากกว่ามันจะเป็นแบบแก่นแก้
โค้งเลี้ยวซ้ายเยอะๆอะ
แล้วเราต้องเข้าไปศาลาเดี๋ยวไปกราบพระกราบอะไรก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งคุยกันหน่อย ท่านแกดิ
ส้ม
ส้มอะไร ตอนเช้ามันจะเปรี้ยวไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวตอนนี้ไม่เปรี้ยวแล้ว
เปรี้ยวไหม
พันเปรี้ยวไม่เปรี้ยว
มันต้องเปรี้ยวตอนเช้า
ส้มเช้า
เกาลัง
ไหนเต่าหลัง
นั่นไงต้นดึกดำบรรพ์
ไหน ไหน
นี่ไงคะน่ะ
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่เต่าหลังใช่
ใช่
ลองชิมดิตอนเนี้ย
ก่อน 10 โมง
ตอน
มันเลยแล้ว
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 มันเลิกเปรี้ยวแล้ว
มันไม่เปรี้ยวแล้ว
อ๋อเปรี้ยว
เนี่ย นะ
ขี้เหล็ก
ไม่ใช่
มาขี้เหล็กตบปากตัวเองทีหนึ่งดิ
อ่ะตบสามที่เลยแถม
1 2 3อันนี้อะไร
อันนี้ไม่รู้
มะเฟือง
มะถูก
มะปรางเหรอครับ
แต่เฟืองไม่ถูก
มะปรางหวานเหรอ
มะไฟไม่ถูกมะถูก
มาพูด
มะพูดผิด
แต่ใช้
อะไรเนี่ย
มะปราง
ผลทำยาแต่แก่นก็มีบ้างเหมือนกัน แก่น
มะ
แก่นแก้พวกอมลมอมพึกอมพาตลมในเส้นอุทังขมาวาตา
โอ้โห
ดีมากเลย
ยิ่งยากเข้าใหญ่เลยถ้าพูดเรื่องอันนี้แล้ว
เม็ดถ่ายพยาธิ
ฮัลโหล
เออ
มะเกลือ
เย้
มะเกลือ
โอเบมือ
ก็เนี่ย ใส่ถุงเลย
ดองน้ำผึ้ง
เฮ้ยใส่จริงเหรอ
ผมเชื่อแล้วครับคุณเชื่อไหม
เขาเรียกอะไร
ชิงช้าชาลี
ไม่ใช่
อันไหนอ่ะ
อันเนี้ย
มะกำ
ไม่ใช่
อะไร
อันไหนอ่ะ
ไอ้ที่เป็นเถาๆเนี่ยเถาตุ่มๆเนี่ยชิงช้าชาลีอะไร
เนี่ยเหรอคะ ชิงช้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ชิงช้าชาลี
บอระเพ็ดเหรอ
บอระเพ็ด บอระเพ็ด อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
เอาไว้นอน
เถาเอ็นอ่อน
เฮ้ยเก่งว่ะ
นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอคนเก่งจริงแล้วงานนี้
ใต้ต้น
เฮ้ย เรารู้จักกันแล้วนะเถาเอ็นอ่อน
เอาเอ็นอ่อน
กูบอกมัน800 รอบ เร็ว เจอ แกเจอคู่แข่งที่ไร้คู่เทียมทานแล้ว มาดูได้
ไหนใบมันอ่ะพระอาจารย์ อ๋อนี่ไงต้นนี้นี่ไงเสานอน
ต้นอะไร นี่เถาอะไร ถ้าไม่รู้เนี่ยตัดออกจาก
โอ้ก็ไม่รู้
โอ้ยตายตายเลย
ทำเนียบเลย ต้นอะไร เนี่ยใช้ทำยาเหมือนกัน
ก็เถาเอ็นอ่อนเนี่ย
โอ้โห
เอ้
นี่ก็ไม่ได้ตัดไม่ได้ตัด
ย
กะจะตัดออกใช่แล้ว ไม่ถ้าตอบไม่ได้ก็ตัดออกจากกองมรดกจริงๆเลย
โอ้ยเกือบแล้ว
ทำไมถึงเก่งวะ
พัฒนาแล้ว
สิทธิ์มีครูสิทธิ์มีครู
นี่ล่ะนี่ล่ะ
คือ
จุด
เถาอะไร
เถาเอ็นอ่อนเหมือนกันแหละ
นี่เถาอะไร
คนอื่นตั้งเยอะแยะเอาตอบกันหน่อยเร็ว ดู
นี่ใบมันฮะใบมัน
เจ๊เลยเจ๊กิ่ง
โง่
อันนี้ไอคลายเส้นแต่เวลาจะเอาไปทำยาเนี่ยจะไปทำด้วนด้วนห้วนห้วนเนี่ยไม่ได้นะเวลาตัดเสร็จปั๊บเนี่ยต้องกรีดให้มันยางมันออกเสร็จพอมันหมาดๆต้องเอาไปคั่วไฟ ไอตัวเนี้ยมันมีอะนินซีโนไซด์ตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดการกระตุ้นของบีบตัวของลำไส้มันทำให้อาเจียน ถ้าใช้มากทำให้อาเจียนถ้าใช้ในปริมาณมากเราต้องสตูฆ่าฤทธิ์มันก่อนมันถึงจะเป็นยา ดีอันนี้ใช้รักษาเส้นเอ็นอักเสบเนี่ยแค่ปวดเมื่อย
สุดยอด ต้องเอาไปคั่วไฟก่อน
เอาไปคั่วก่อนไปผัดเหล้าก็ได้คั่วก็ได้ ทำจะไปภูผาอีกนะฝนมาแล้วนุ่น เราอาจจะเดินไปไม่ถึงบนเขาตรงนั้นเพราะว่าฝนมันมาแล้ว เมื่อนี้วันที่28จะอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติภูแลนคา ชัยภูมิเนี่ยมีอุทยานแห่งชาติไทรทองอุทยานแห่งชาติตาดโตนอุทยานแห่งชาติภูแลนคาอุทยานแห่งชาติ ป่าหินงาม อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่ ภูเขียว จังหวัดชัยภูมิเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ ติด1 ใน 8ของภาคอีสานอุทยานแห่งชาติถึง5ที่ แล้วก็ สำนักอุทยานย่อยสาขาอุทยานแห่งชาติอีก56ที่ ห้วยก่ำห้วยกุม หนองแสง สะพุง ภูเขาเขียวบ้านโลน พวกเนี้ย50กว่าอพยพหนีหนาวจากประเทศจีนลงมา มันจะมาอยู่ที่ทุ่งกำมันอยู่ที่ผาเทวดา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูดอกดินนะดอกดินก็จะกระจัดกระจายไปตาม บริเวณที่ลาดชันก็มีที่มาของชื่อวัดว่ามันมีน้ำผุดอยู่บนเขาน้ำผุดแล้วไหลลงมาเป็นน้ำแร่ธรรมชาติที่นี่จะใช้น้ำแร่ธรรมชาติจะมีโต๊ะกองอาจจะมีโรงกองน้ำ โรงกองน้ำเนี่ยชาวบ้านมารับน้ำฟรี แต่ที่นี่จะมีบรรจุขวดนะบรรจุขวดเพื่อแจกจ่ายถวายไปตามวัดวาวาต่างๆเป็นน้ำแร่ มี เป็นน้ำที่มีแร่ที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย30กว่าชนิด เป็น น้ำ มีคุณภาพดี น้ำก็ไหลลงมาจากบนเขานี่ล้นทิ้งหมดเปิดไว้ตามสถานที่ต่างๆ พระอาจารย์เคยมาอยู่ที่นี่กับเจ้าวาดท่านเป็นครูบาอาจารย์500 ไร่ ขึ้นไปบนเขา ขึ้นไปสถานีขนถ่ายและโทรคมนาคมที่ภูโพง ต้นไม้ยืนต้นไม้เถาไม้เครือไม้รอเลื้อยไม้น้ำก็มีที่นี่มีไม้น้ำมีอ่างน้ำมีอ่างน้ำพวกไม้น้ำก็จะเป็นตระกูลของพวกเฟิร์น ตระกูลของพวกผักต่างๆ พวกโหราต่างๆก็เยอะโหราเท้าสุนัข โหราอมฤตสิงคีก็มี รอเหรอ หาล่มไปสักอันดีกว่าวะ เดี๋ยวเอาให้พระอาจารย์ใครเปียกก็ช่างมันเถอะ ไปไกลไหม เนี่ย
จบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วเกมจบ
จบแล้ว
ว่าเยอะมากเลย
ถึงแล้ว ขึ้นเยอะเดี๋ยวพับไปดูป่ามันป่าไปดูดงมัน
นมนั้นเก็บได้ใช่ไหมครับ
มันเป็นยาปะคะ
เป็นเหมือนกัน
มีขนมด้วย
เนี่ยดอกดิน
ขนม
ทำขนมอะไรคะ
นี่ไงดิน
เอา ข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเหนียวที่ขาวๆเนี่ยเขามีวิธีการทำให้เป็นข้าวเหนียวดำได้ไอ้หมอโอ หมอจันสวยหมอกะเลียง
หมอจะเรียก
หมอจันสวยจ้าอยู่ไหน กลัวกูถาม ไม่มี เนี่ย ดี <laughs> นี่ปรูเนี่ยปรู
ตอนนี้ก็ยานะ
ต้นขาเปีย
ขากบ
ถ้าขากบเขาเรียก ขากบช้างวัวเถลิงเขาเรียก
กบครับเปีย ช้างเยอะเลย
อันนี้ มะเม่า
มันเมา
เมาเล็ก <coughs> มะเม่าเล็ก
ปลาคือปลูกครับเนี่ย
ปลาฮะปลา
มันเมาปลา
มะเม่าปลา ต้นอะไรเนี่ยต้นดอก ไปดูน้ำผุดนู่นแหละไป เนี่ยผักหวานเนี่ยฮะต้นผักหวานเนี่ย เขาบอกว่าเป็นยารักษาเบาหวานที่แบบสุดยอดเลย ใช้รากใช้ต้นทั้งห้าของมันน่ะ คือคิดได้ไงไม่รู้ว่าชื่อผักหวานเนี่ยนั่นนะเบาหวานผักหวานป่านี่แหละ
กินเฉยๆไม่ได้ใช่ไหมกินเป็นผักอ่ะ
อาจารย์เด็ดใบมันเอามา
นี่ว่าน
เนี่ยตาลดำเนี่ยต้นมัน นี่ตาลดำ เจี้ยนตาลขโมยอะไรพวกนั้น มหาดนะ ใบมันเบิ่งดูใบมันเบิ่ง เป็นไงเอกลักษณ์อ่ะ
มหานั้น
เนี่ยมันเป็นจะสากๆในมหาด ที่เขาทำปวกหาดทำอะไรเนี่ยฮะ
เอาเป็นต้ม
อันนี้กวางเนี่ยกวางอะไร
กวางเรนเดียร์
นะ ลองสูบแค่เลยพี่ไข่เข้าไปถ่ายก็ได้ดอกสีทองอ่ะ
ธรรมชาติหรือเปล่า
ธรรมชาติไม่ได้ปลูก
นี่ไงซีว่าเป็นเอาไปได้
เทียนฤาษีเขาก็เรียกบางที เทียนฤาษีศพแล้งศพกา ทุกวันนี้เขาเอาหมดทุกอย่างนะอะไรที่จะเป็นรายได้ของเขาเนี่ยเอาหมดอย่าเพิ่งไปเก็บอันที่มันตูมๆอยู่เด้อไปเก็บข้างในนู่นอันนี้เอาไว้ให้คนดู
แถวนี้สวยสุดแล้วค่ะอาจารย์
ใช่ไหมฮะ
สวยสุดแล้วข้างบนไม่เหลือแล้ว มันบานไปหมดแล้ว
รากมันจะหอม ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนั่นแหละ นี่หอมเยอะ
ก่อน
อาจารย์เมื่อกี้บอกว่าดอกดินแก้อะไร
อะไรอ่ะ
อ๋อมันเป็นยาเย็น
อันนั้นตัวเนี่ย
แก้พวก
อะไร
พิษร้อนถอน
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ไม่วนละ
ยังสาวอยู่
พ่อว่าเป็น
นั่นแหละสาวแก้นละนะ
ขึ้นธรรมชาติเองใช่ไหมคะอาจารย์
สาวแก
ฮะ
พระอาจารย์ขึ้นธรรมชาติ
มันเป็นธรรมชาติฮะ
ฝนมาแล้ว
เป็นรากดินชนิด
ตัวกั้นหายใจ
เต็งฮะ ไม้เต็ง เนี่ยใครไม่เคยเห็นแฝกหอมอ่ะเนี่ย รากจะหอมบำรุงหัวใจแก้ลมวิงเวียนเสียดแทงเป็นยาลดสุขุมหอม ก็ไปเข้ายาตำรับนะฮะมันก็จะมียาตำรับยาลม นี่คืออะไร
กระชัว
แฝกหอมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยฝนมันตกแล้วเนี่ยไป
ฝนจ๋าขอ
เรากลับ แดงอะไรพวกนี้ได้ ตำรากระใสตำรานี่พวกนี้ก็มีชื่อนี้ ทำเป็นยาแก้ไข้ทรพิษไข้ทุกไข้ดำแดงพวกไข้ต่างๆนะ อันนี้เกล็ดดินเกล็ดปลาช่อนก็เรียก เกล็ดปลาช่อนเล็ก โมกเครือ โมกเครือก็แก้อักเสบ เป็นยาเย็น เป็นยาเย็นรสฝาด อันนี้สังกรณี
กรณีค่ะ เอาสีชวามาปลูกเลยนะครับ
ไหน
ไอ้ได้มาเอามาเสียบ
จะไปไหม
ดินแบบ ฝนลง
เสียงลงเม็ดนะ อันนี้ช้างน้าวฮะช้างน้าว ช้างน้าวก็ น้ำเหลือง ต้นขวาว นี่แหละเป็นชื่อบ้าน เป็นชื่อต้นไม้ชื่อบ้านเป็นชื่อต้นไม้
ตอนนั้นรู้สึกที่แมนเนาะที่ถ่ายรูปดอก
คือต้นไอ้นี้มัน
พับพาเนี่ย เด่นในการรักษาพวกเสลดไอ พับพาส้มกุ้งน้อยส้มกุ้งใหญ่เนี่ยมันจะเป็นตำราเดียวกันอันนี้โมกหลวง ฮะโมกหลวง
มาครอบหน่อย
มาค้อมสมแหละบ้านเขาเอิญมาค้อมสม
พระอาจารย์ไอ้ดอก
กำลังช้างเผือกเนี่ยมันก็จะมีสองชนิดนะเผือกชนิดนี้ ชาวบ้านเรียกตะกวง ตะกวงเห็ดถ้วยเนี่ยเห็ดถ้วยเห็ดถ้วยก็เป็นยาเย็น เห็ดถ้วยเนี่ยดีอย่างนึงขับปัสสาวะด้วยเห็ดถ้วยเนี่ย อีสานเขาต้นขี้ไก่
ประกาศประกาศบอก
ได้ยินข่าวที่ม.เชียงใหม่รายงานมาว่าติ้วอะฮะแต้วติ้วเนี่ย เขาบอกรักษามะเร็งนะมะเร็งเม็ดเลือดอะ เม็ดเลือดขาว ลูคีเมียติ้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นยาห้าราก อะไรเนี่ยต้นอะไรรู้ไหมน่ะ ไล่ไปให้หมดลูก
พันคนทา
ผีฟันหรือคนทาก็ได้ผีฟันคนทาก็ได้ อันนี้ยาง
ยางนา
ไม่ใช่อันนี้ยางเขา ยางตะเกิงเขาเรียกยางตะเกิงต้นตะเกิงเขาเรียก
ยางนายางนาต้องอยู่นา อันนี้ยางเขา
อันนี้ยางตะเกิง ระวังเลื่อนแล้ว อันนี้สแกเครือ สแกเถาเนี่ยสแกเถาก็ยาฆ่าพยาธิ กวาวเครือ กวาวเครือแดง เวลา หน้าเดือนประมาณพฤษภา เมษาพฤษภาดอกมันจะแดงสะพรั่งเต็มเขากวาวเครือแดงนะ
วาวเครือแดง
เป็นสแกเครือ สแกเครือ อันนี้สารพัดพิษเนี่ย สารพัดพิษ สารพัดพิษก็ตามชื่อเขานั่นแหละรักษาพิษงูหมอกะเหรี่ยงเขาใช้รักษาพิษงูเหมือนกัน อันนี้มะดูก เนี่ยสารพัดพิษเนี่ยหมอกะเหรี่ยงจะใช้รากมันรักษาพวกพิษงูจงอางพิษงูเห่างู สังเกตว่าพวกลำดวนบุญนาคกระทิงสารพีอะไรพวกเนี้ยมันจะเหมือนคล้ายๆกัน เนี่ยต้องแยกลำดวนต้องดูลำดวนให้เป็นพอดูลำดวนเป็นก็ดูพวกอื่นๆเป็นอันนี้ไข่น้ำ
ลำดวนอะไรนะครับ
มีต้นไข่น้ำก็เป็นยาฟอกเลือดเหมือนกัน หลวงดูกใส ดูกก้านกลาง ดูกตะลุมพุก อันนี้มันเป็นลำห้วย มันต้องอยู่ข้างบนนู่น ปะ เลยแก้ให้คุณอ่ะ ถอนเนี่ย อันนี้บอลฮะเป็นบอล
อันนี้บอกครับอาจารย์
ไม่ใช่เดี๋ยวบุลาปลามันไม่ได้เห็นหรอ ดู
ปลูกใส่หินบ่ครับ
กระแตไต่หินกระแตไต่ไม้ เบาหวานความดัน
เอาแมลง
มันเอาไปปลูกน้ำต้นไม้ก็ได้คือกันบ่ครับตรงนี้
ใช้ทั้งห้าใช้ราก
สรรพคุณเหรอครับอาจารย์
มันบำรุงตับด้วย เบาหวานความดัน
ใช้รากมันใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ใช่ รักษาไตรักษาตับ